สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อิฟจะมาพาทำข้าวทอดสำหรับทำยำแหนมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมกับเครื่องปรุงกันเลยค่ะ อิฟจะใช้ข้าวนะคะ 500 กรัมค่ะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดทั่วๆไปเลยนะคะ ใช้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ แป้งมัน 2 ช้อนโต๊ะค่ะ มะพร้าวขูดฝอยอบแห้งนะคะ 30 กรัมค่ะ ใบมะกรูดหั่นซอยค่ะ เพื่อนๆสามารถกะปริมาณตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆนวดตะล่อมให้เข้ากันนะคะ เราจะไม่ใช้วิธีบีบเค้นเม็ดข้าวให้มันเละนะคะ แบบนั้นมันจะไม่สวยค่ะ จากนั้นนำมาปั้นเป็นก้อนๆเท่าๆกันค่ะ ในกรณีที่ทำขายนะคะ แนะนำให้ใช้อุปกรณ์ตักที่มีปริมาณเท่าๆกันดีกว่านะคะ อันนี้ทำกินเองก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ จากนั้นอีฟก็จะทอดพริกแห้งนะคะ เพื่อนๆสามารถทอดทีเดียวแล้วเก็บไว้ได้ประมาณ 1-2 อาทิตย์เลยนะ เวลาในการทอดก็จะใช้ประมาณ 1-2 นาทีเท่านั้นค่ะ จากนั้นเราก็จะทอดข้าวที่เราปั้นเมื่อกี้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนทอดไปเรื่อยๆนะคะ อิฟใช้เวลาแค่ประมาณ 8-10 นาทีเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะเหลืองประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็น่าจะได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ตักพักทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวลงก่อนนะคะ ผิวด้านนอกเขาก็จะกรอบๆด้านในก็จะเป็นข้าวนุ่มๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จะพักให้เขาเย็นตัวลงก่อนนะคะ จากนั้นเรามาเริ่มยำกันเลยนะคะ ก็จะขยำข้าวทอดให้แตกก่อนนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าได้ยินเสียงกรอบๆนะคะ แบบนี้คืออร่อยนะคะ ถ้าเราทอดไว้นานเนี่ยผิวด้านนอกมันจะนิ่มแล้วนะคะ มันก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ เราก็ใส่พริกป่นลงไปเลยนะคะ ปริมาณความเผ็ดตามชอบเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ เราอาจจะชิมรสชาติในขั้นตอนนี้ก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ชิมแล้วรู้สึกว่าจะใส่เครื่องปรุงเยอะไปนะคะ ก็เลยเพิ่มข้าวอีก1ก้อนค่ะ จากนั้นตามด้วยขิงซอยค่ะ ตามด้วยหนังหมูนะคะ จริงๆแล้วมันต้องเป็นหนังหมูนะคะ อีฟไม่มีก็เลยใช้หูหมูต้มแบบนี้แทนค่ะ ก็กินแล้วอร่อยเหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้หูหมูมาก็ลองเอามายำแบบนี้นะคะ อร่อยไปอีกแบบค่ะ จากนั้นตามด้วยผักซอยนะคะ ก็จะมีผักชีแล้วก็ ต้นหอมซอยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยพริกทอดเมื่อต้นคลิปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อย่าลืมโรยถั่วทอดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วอบนะคะ ที่ซื้อแบบสำเร็จรูปมานะคะ เรียบร้อยค่ะ ยำข้าวทอดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ